อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ สำหรับในคาบนี้นะคะ เราก็มาเจอกันในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ ของนักเรียนชั้นป.1 นั่นเองค่ะ โดยในรายวิชานี้นะคะ เราจะมีเวลาเรียน 1 คาบต่อสัปดาห์นะคะนักเรียน โดยเราจะเรียนกันในวันอังคารคาบที่ 7 เวลา 14:50 น.ถึง 15:20 น.นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาทำความรู้จักกับคุณครูก่อนนะคะ เพราะว่าเรายังไม่เคยเจอกันเลยนะคะ ก็คุณครูชื่อครู pemika_yang นะคะ หรือนักเรียนสามารถเรียกครูว่าครูเปรมได้นะคะ เรามาดูกันว่าในหน่วยการเรียนรู้รายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมเนี่ยจะประกอบไปด้วยรายวิชาอะไรย่อยๆลงไปอีกนะคะ เพราะว่ารายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมเนี่ยเป็นวิชาที่กว้างมากนะคะนักเรียน ซึ่งจะประกอบไปด้วยรายวิชาที่เราต้องเรียนในเทอมนี้เลยก็คือ 1 วิชาหน้าที่พลเมืองวัฒนธรรมและการดำเนินชีวิตในสังคมค่ะ วิชาที่ 2 นั่นก็คือวิชาเศรษฐศาสตร์นะคะ และวิชาที่ 3 ก็คือวิชาภูมิศาสตร์นั่นเองค่ะนักเรียน ต่อมานะคะ เรามาดูกันว่าในวิชาหน้าที่พลเมือง วัฒนธรรม และการดำเนินชีวิตในสังคมเนี่ยจะประกอบไปด้วยบทเรียนอะไรบ้าง ซึ่งบทแรกที่เราจะเรียนกันก็คือ การเป็นพลเมืองที่ดีค่ะ บทที่ 2 ก็คือโครงสร้างและบทบาทหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัวและโรงเรียนนั่นเองค่ะนักเรียน และต่อมาบทที่ 3 ก็คือ การมีส่วนร่วมตามกระบวนการประชาธิปไตย ต่อมาในรายวิชาเศรษฐศาสตร์เนี่ยเราจะเรียนบทที่ 1 จะเป็นบทเกี่ยวกับการใช้จ่ายเพื่อซื้อสินค้าและบริการอย่างคุ้มค่านะคะ บทที่ 2 เป็นการใช้ทรัพยากรในชีวิตประจำวัน และบทที่ 3 ก็จะเป็นการทำงานนะคะ ต่อมาเลยนะคะก็จะเป็นวิชาที่ 3 ที่เราจะเรียนในรายวิชาสังคมศึกษานั่นก็คือวิชาภูมิศาสตร์นั่นเองค่ะ บทแรกที่เราจะเรียนกันเลยก็คือสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเรานะคะ บทที่ 2 ก็คือการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศในรอบวัน และบทที่ 3 ก็คือสิ่งแวดล้อมนั่นเองค่ะ และสุดท้ายบทที่ 4 ก็คือความสัมพันธ์ของตำแหน่งระยะทิศและแผนผังนะคะนักเรียน ต่อมาเลยนะคะ ในปีนี้นะคะ ทางโรงเรียนแล้วก็คุณครูเนี่ยได้กำหนดเกณฑ์ในการให้คะแนนของนักเรียนนะคะ โดยที่ว่าคุณครูเนี่ยจะมีคะแนนให้นักเรียนทุกคนเลยค่ะ 100 คะแนนเต็มนะคะ โดยที่ว่า 100 คะแนนเต็มในที่นี้คุณครูแบ่งออกมาเป็นคะแนนอะไรบ้าง โดยหลักๆแล้วจะแบ่งออกเป็น 3 ส่วนด้วยกัน นั่นก็คือ คะแนนเก็บค่ะ แล้วก็ 2 ก็คือคะแนนจิตพิสัย แล้วก็ 3 ก็คือคะแนนสอบนะคะ โดยที่ว่าคะแนนเก็บของคุณครูจะมีทั้งหมด 60 คะแนน เป็นคะแนนเก็บในส่วนของงานเดี่ยวก็คือการทำงานคนเดียว เช่น ใบงานเดี่ยวที่เราต้องทำคนที่นักเรียนต้องทำคนเดียวนะคะ 40 คะแนนเลยนะคะนักเรียน แล้วก็งานคู่ เช่น การทำงานร่วมกับเพื่อนอะไรแบบนี้นะคะ 20 คะแนนค่ะ ต่อมาในส่วนของคะแนนจิตพิสัย 10 คะแนนด้วยกัน คุณครูจะดูจากการมาเรียนของนักเรียน การส่งงาน และก็การให้ความร่วมมือในชั้นเรียนนะคะ ทั้งหมด 3 ส่วนนี้นะคะ คุณครูให้ส่วนละ 10 คะแนน แต่พอหลังจากที่จบเทอมไปนะคะ คุณครูจะเอา 30 คะแนนนี้มาหารกันให้ได้แค่ 10 คะแนน ซึ่งคะแนนจิตพิสัยมีความสำคัญมากๆ เพราะคะแนนจิตพิสัยเนี่ยจะเป็นคะแนนช่วยให้นักเรียนได้เกรดที่ดี แล้วก็จะเป็นส่วนที่ทำให้นักเรียนเนี่ย เป็นคนดีมีความรับผิดชอบเข้าไปด้วยนะคะ ต่อมาในส่วนที่ 3 ก็คือคะแนนสอบใช่ไหมคะ ซึ่งเราจะมีการสอบทั้ง2รอบใน1เทอม นั่นก็คือการสอบกลางภาคและก็ปลายภาคนั่นเอง คุณครูแบ่งคะแนนออกเป็นคะแนนสอบกลางภาค จะแบ่งออกเป็น 15 คะแนน และก็คะแนนสอบปลายภาคจะแบ่งออกเป็น 15 คะแนนเหมือนกันนะคะนักเรียน ต่อมานะคะ ชิ้นงานหรือภาระงานที่นักเรียนต้องส่งครูนะคะ ในคาบแรกที่เราเจอกันใช่ไหมคะ จะเป็นคาบของการแนะนำรายวิชานะคะนักเรียน แต่คุณครูมีการบ้านหรืองานเล็กๆน้อยๆให้นักเรียนทำกันนะคะ งานแรกเลยก็คือให้นักเรียนเนี่ยบอกวิธีการเป็นเด็กดีค่ะ ของพ่อแม่คนละ1ข้อ ไม่ต้องบอกคุณครูนะคะ คุณครูให้เราบอกพ่อกับแม่ค่ะ ไปถึงบอกคุณพ่อว่าคุณพ่อคะคุณครูมีการบ้านก็คือให้หนูบอกวิธีการเป็นเด็กดีค่ะ เช่น การที่หนู ตั้งใจเรียนค่ะ การที่หนู บอกรักคุณพ่อค่ะ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นวิธีการของเด็กดีได้นะคะ ต่อมาแล้วก็ในส่วนที่2นะคะ ก็คือข้อที่2เนี่ยให้นักเรียนเตรียมสมุดคนละ1เล่ม คุณครูขอเป็นแค่เล่มเล็กนะคะ เล่ม 5 บาทค่ะ ซึ่งถ้านักเรียนคนไหนที่ยังไม่ได้ซื้อสมุดหรือไม่มีสมุด ไม่มีความสามารถในการซื้อสมุดนะคะ คุณครูให้เราพาสมุดจากที่บ้าน สมุดที่เหลือใช้ของปีถัดๆมาของปีที่ผ่านมาก็ได้นะคะ เอาสมุดที่เหลือใช้ค่ะ พามาในคาบที่เราเจอกันหลังจากวันที่ 14 เราก็จะเจอกันในห้องเรียนใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ ให้พวกเราพามาแล้วก็พวกเราจะมาทำเป็นสมุดเล่มใหม่จากกระดาษที่เหลือใช้ในสมุดเล่มนั้นๆนะคะ ให้กับนักเรียนนะคะ ต่อมาในส่วนของสื่อหรือแหล่งการเรียนรู้ สื่อหรือแหล่งการเรียนรู้ของเรานั่นคือหนังสือเรียนรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและก็วัฒนธรรมนั่นเองค่ะนักเรียน โดยที่ว่าหน้าหนังสือนะคะจะมีหน้าตาแบบนี้ที่ครูขึ้นให้เลย หรือว่าที่ครูโชว์ให้ดูนะคะ หน้าหนังสือของเราป.1 นะคะ จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ซึ่งจะมีรูปอะไรเอ่ยรูปของคนนักเรียนใช่ไหมคะ มีรูปนักเรียนที่กำลังแบกกระเป๋ามาเรียนทำตัวน่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็มีรูปเรือคนกำลังพายเรือขายของ รูปต่อมาจะเป็นรูปก้อนหินต่างๆนะคะ ซึ่งหนังสือของนักเรียนเนี่ยจะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ ค่ะ ในส่วนนี้คุณครูก็ขอจบการแนะนำรายวิชาและก็แนะนำตัวครูไปแล้วนะคะ ก็สำหรับในคาบนี้เราก็เจอกันเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณนักเรียนที่น่ารักทุกๆคนที่เข้ามาดูวิดีโอการสอนในครั้งนี้นะคะ และก็อย่าลืมโปรดติดตามนะคะ วิดีโอถัดไปของคุณครูด้วยนะคะ ว่าคุณครูจะมีกิจกรรม หรือจะมีรูปแบบการสอนแบบไหนมาให้นักเรียนได้เรียนกันนะคะ ติดตามตอนต่อไปนะคะนักเรียน สวัสดีค่ะ